ติธรรม
ครับ
นำคาถา
เอา เอาไหมไหมนมัสการครับท่านอาจารย์
ครับผมอาสาธุสาธุครับว้ายเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดมาจั่งใด
ครับผมบ่ได้มาโดนที่เออ
อืมจั่งว่าคือ
ก็มานำเบิ่งนี่ได้ยินข่าได้ยินว่าเฮ็ดหยดเทียนไหนนั่นน่ะเฮ็ดเฮ็ดหวยไหบ่ไหโบราณบ่ครับ
เออไหไหโบราณตั่ว ไหโบราณเขาเจ้าเอาไหโบราณมา
อืม ไหโบราณนะครับ
ก็เลยเฮ็ดให้ก็ได้ตามภาพนั่นล่ะ
ครับครับนี่แหละอืม
ได้ตามภาพเราเฮ็ดเราก็จับเบิ่งตามภาพ
เอา ครับ ครับ
เอฟซี
สามตัวเน้นๆเลยงวดนี้เน้นเลยเนาะเนาะ
เอฟซี แอดมินนี่จับเบิ่งตามภาพ
เน้นเลยนี่ นะครับเป็นไปได้สามก็ได้
อ่า
หกก็ได้เก้าก็ได้สองก็ได้ห้าก็ได้นะ
เออเอาแต่เราสิพิจารณาเบิ่งเอา
นะ นะยาวแน่นอนเพราะว่า
อ่าหกสองหกสามเก้าสอง
ครับ
สองสามตัวเดิมอาจสิออกได้คือกันเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
มีโอกาสครับ
ว้ายแล้วเราบ่เห็นนำเขาเดะ
ครับผม
อ่าเราอยู่ป่าเราบ่เห็นนำเขาเดะ
อืม ครับนี่เลยนำมาเห็นในคลิปก็เลยเอามากันนะ
อืมเอาไปพิจารณาเบิ่งดู
ครับ
ถ้ามันหมานถ้ามันแม่น
เป็นไง แม่นแม่นก็เลยเนี่ยเอ้ามันมาสร้างซอย
อืม
ไม่ได้ก็จังบ่สร้างติ
มาจุดธูปเด้อเราเด้อโอ้ธูปจุดได้ก็บ่พากันซื้อไว้
นั่นแหละก็ถูก
หนึ่งสามสอง
โอ้
สี่สามสองโอ้ยเสียดาย
มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่น มื้ออื่นมื้ออื่นผมมา
มื้อมื้อวันที่หยังมื้อ
วันพฤหัสเนี่ยอื่นมันจะแม่น
เอออะ
ถูก
บ้านเราจั่งค่อยมานั่นล่ะอันนี้เอาไปเป็นแนวทางเด้อ
เดี๋ยวๆอ่าคันใดตัวนี้ปุ๊บกันจุดธูปตัวนี้ปุ๊บโอ้โหเต็มที่เลย
อ่าเป็นแนวทาง งามเลยแหละเอาไปจับกันเบิ่ง
ครับ
เราสลับสับเปลี่ยนกันเบิ่งเอามักตัวใดมักเก้าสองหกสองก็ว่าไปเออเรากลับไปกลับมาผู้ใดมักตัวใดก็ปีนเอาเบิ่งมันตีบ่ออกดอกเลขมันก็ตีได้แค่ส่ำนั้นนะอันนั้นคือเลขสวดเด้อเป็นเลขสวดอืม
ไหเก่าเลยสิบ่อาจารย์ไหเก่าติ
อืม
วันนั้นผมได้ หนึ่งสามแปด
เอาไปพิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
เอฟ ซี แอดมิน
เดี๋ยว
ยุติธรรมนำคาถาเข้ามาก็กดเบิ่งกันนำ
ออก เอาพรรษา
อืมออกพรรษากว่าสิเฮ็ดนี่ดอกมัน
เออ เหรียญโลหะเนาะ
เออในพรรษาอยู่เลยบ่อยากเฮ็ดปานใดเว้าง่ายซะเฮ็ดก็เฮ็ดได้โลดนะเอาหยังมาก็สวดเป็นตัวเลขโลดเนี่ย
แม่น ยุติยุติธรรมก็ไม่กล้ายุติธรรมก็ไม่กล้าซื้อ
อืม
ยุติธรรมซื้อที่โอ้ยฟ้าขาดเลย
<laughs> เออ
อันยุติธรรมซื้อนะ
แอดมินบ่กล้าซื้อ
แม่นแม่นอืมอันซื้ออืมตอนนี้บ่ทันซื้อปานใด
เออเราก็ต้องคอยพิจารณาเอา
ให้บ่เบาะ บ่เบาะอยู่งวดนี้ก็หมด
อืม
หลายไหลลื่นไหลลื่นอืมบ่ต้องบอกพันดอกไหลลื่นมันไหลลื่น
กำลังไหล ตอนนี้กำลัง
ยุติธรรม
กำลังกำลังรุ่งริ่ง
ยุติธรรม แมน
อ่าต่อไปให้ไปปลดหนี้ปลดสินกัน
อ่ะ เอาแมน
อ่าเดี๋ยวมีคลิป
เดี๋ยวออกพรรษายังยุติธรรมยัง
อ่า
ทุ่มอันนี้ก็หมดบอสขนาดบ่ทุ่มก็คือบ่บ่นี่หมดหลายลื่น
เออเราก็ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบลองเบิ่ง
อืม ว่ามันหลายพัน บ่ต้องว่าพันหลายลื่นอ่าหลายลื่น
อ่าไปหยิบจับลอตเตอรี่ผู้ละใบ
อ่า
ผู้บ่ทันได้จับก็เอาไปเบิ่งเป็นแนวทาง อืม
ไปแล้ว
เบิ่งเป็นแนวทางซะก่อน
ไปแล้วลอย
อืม
กว่าแล้ว
อุดหนุนรัฐบาลผู้ละใบผู้ละใบโชคถ้าโชคมีมันก็ได้
อ่าแม่นนั่นแหละ
อ่าโชคไม่มีมันก็ไม่ได้ละ
อืม โอ้ยเขาเหมาไปหมดแล้วไม่มีหรอกครับ
อืม
ผมไปถามหมอมา
นั่นแหละ ไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
เอา เอฟ ซี ดู
อ่า
พิจารณาญาณ ของท่านเอง ท่านตีเอา ทางช่อง ก็ถ่ายให้ส่งให้ท่าน
อืมเป็นเพียง
ท่านตีเอานะ
ปิดเพียงสื่อกลาง
ทางช่องก็ มันเป็นสามเป็นหกเป็นสอง หรือเป็นสามเป็นเก้าเป็นสองหรือเป็นสามเป็นเก้าเป็นห้านะ อืม แต่ว่าเออ ให้ท่านติดตามช่องยุติธรรมนำคาถาอยู่ท้ายๆยุติธรรมจะ แปลให้ แปลให้ท่าน
ตีให้เพิ่น บอกเพิ่นไปจับคู่เอาเด้อ
เอาจับคู่จับคู่เอานะ อืมช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเสนอ มาติดตาม ให้ท่าน ช่วยเป็นแรง กำลังใจให้ช่องยุติธรรมนำคาถา
หาทำงานอยู่แต่ไม่รู้จะทำงานอะไร
นั่น
ทำแล้วตอนนี้ อยู่บ้านเฉย ข้าวเสร็จเสร็จแล้วจาก เกี่ยวแล้วที่จะลงไป ทำนา คนเกี่ยว เกี่ยวเอง เกี่ยว เกี่ยวมัน ห้าสิบหกไร่ แต่ว่า ทำหมดเลย ดำหมดเลย แต่ทำก็ได้ มันก็ทำให้เขา เราก็หาคนทำได้เพราะมีรถเขารับจ้างไง รถไถรับจ้างแล้วก็จ้างคนหลกกล้าถอนกล้าดำเองเกี่ยวเอง เขาจ้างเองไง ไม่รู้
อ้าวลืมตีสังสีแผ่นนั้นลงบัดห่า เรื่องเพื่ออยู่ที่บ่ได้ขึ้นไปใหม่มาพักผ่อนกัน ลืมงานออกแล้วเอาผมหมดแผ่นนี้ซุบลืมตีไป
อ่าอ่า อืม
ก็อยู่ตรงนี้ก็ถอยตรงนี้
เลย หน้าที่กลัวหนึ่ง อืมที่อย่างสะอาดเลย
นาทีก็สิได้นะ
ปล่อยปล่อยไป ที่คอยบอกทั้งคน
อืม
เอฟ ซี ของคน
ให้เพิ่นจับเอา
ยุติธรรมพูดเสียงใหญ่ เลยพอพอ
อืม เอาไปจับเอาไปเป็นแนวทางมึง
ครับ
เผื่อมันถูก
แม่น
ไม่เผื่อละมั่นใจก็ซัดโลดถ้าเลขโดนใจ
ผมตีเป็นอยู่
อืม
ผมสีนวลเนี่ยนะ นวลคักๆนวลคักๆให้ เอฟ ซี ตีบ้าง เอฟ ซี ให้ เฉพาะคนที่มีโชคตีมัน
ถ้าคนมีโชคลาภนี่
ครับ
ตีแป๊บเดียวก็ โป๊ะนี่
แม่นโป๊ะมาไปครับ
ถ้ามันมาตัวตรงแล้วนะ
ครับ
ถ้ามันมาตัวไม่ตรงนี่ก็สวัสดีครับ ที่เป็นสามบ่เป็นหก เป็นสอง เป็นเก้า
นะ หก
ให้หน้าเบิ่ง
หกกับเก้าตัวมันก็เป็นตัวเดียวกัน
ก็หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ครับสองสองนี่เป็นห้า
ห้า ห้ากับสองนี่ก็ตัวเดียวกัน
แม่นสามกับแปด ก็ตัวเดียวกัน
อ่าตัวเดียวกัน
ครับ
จะซื้อแปดสามเลยแหละ
รับรอง
ซื้อสามแปด
รับรอง
ซื้อสามแปดสามสอง
ยุติธรรมต้องถูกหมดนี่ยุติธรรมตีเอาตีเป็น ยุติธรรมต้องถูก
อ่า
เรื่องขอขอขอสักงวดหน่อย อืม เพราะมีสัญญากับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กันก็ไม่ได้ว่าไปไปชอบอะไรกันนะ
นั่น ยุติธรรม
พ่อเขายกให้เฉย
ไม่พูดมากให้ท่านดูเอง แล้วท่านตีเอาเอง
ยุติธรรมเสียงใหญ่
ใช่
พูดไปก็เสียงใหญ่
เสียงใหญ่
เอฟ ซี ฟังแล้วเสียงมันโคง
ไม่ได้ มันถ่วง ก็เลยให้ฟังเอง
อืม
พูดเอง
พิจารณาเอง
ครับ
ชอบก็จัด
พลาดก็ผ่าน
ขัดก็ผ่านไป
ครับ ทาง ทางช่องตีสามหกสอง สามเก้าสอง สามหกห้า แปดหกสอง แปดหกห้าแปดเก้าห้า ขอให้ท่าน เลือกเอาพิจารณา โดยวิจารณญาณของท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน ขอให้ สำเร็จนะสมหวังให้ได้ได้ใครมาดูช่องนี้ขอให้รวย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 